นี่แมนบอ
แม่นบ่ลุง ฮ่ากอดแก้วล่มเลยแม่เบา
สัญญาณภาพ
ก็ใส่ในแก้วไว้ก็ได้
เดี๋ยวแอดจะ
ไม่เอียงอะเนาะ
ลงเดี๋ยวทำคลิปเอานะครับพี่
ช่างมงกินกาแฟแล้วพุงจะเหมือน
หัวถ้ามันยางไงบ่ยางไตขัว
อีป้อปักหมุนเน่
โลกขาดดังปลอมเลยเนาะ
รีบ
ฮะ ชอบทาทามาชงกาแฟ บอกว่าให้เลื่อนแค่เลื่อนแค่บ่เลื่อนแต่ภายในที่หลังนั่งแดดเด้อ ช่างพงแอดชิด บ่าวนุลุงพันธุ์ เอาใครอีก
สวัสดีค่ะพี่ชาย
ฮะ ได้กี่คนแล้ว ลุงจิมไปไหนอ่ะ อัพคลิป ผมไม่ยอมนะอัพคลิปอย่างเดียวเลย ยังยังเดี๋ยวให้ทีหลัง
เอาไปที่ช่องกาแฟมันนี่ แอดมินช่องกาแฟ
ใครจะเป็นหน่วย ใครเป็นหน่วยกล้าตายคนแรกมา
ตั้งพ่อใหญ่นั่งตากแดด
ครับผมนั่ง
เข้ามาเลยครับ ใครจะลองชิมนะครับเราให้ชิมกันเต็มที่วันนี้นะครับ
ให้ให้นินทาเมียก่อนไงโอ้ยถ้างั้นเขาจะเรียกสภากาแฟหลังบ้านได้ไงเนี่ย เจ้าไพ่ ไพ่ว่าเรื่องเมียประมวลบ่ได้สิทธิพิเศษเรื่องนี้เด้อ
อะไรคิดไม่มีเมียไงอ่ะ
เออก็ว่าอยู่
มันไม่มีกิ๊กเยอะไม่เป็นไรเข้ามาเลยมันนินทากิ๊กได้
นินทากิ๊ก
เออเขานินทากิ๊ก อ่ะเดี๋ยวเงินเตรียมชงกาแฟ อยู่ระวังลื่น
เปลี่ยนมุมพี่น้องเปลี่ยนมุมนะ นั่งตากแดดด้วยบ่
นั่งตากแดดเผาผลาญไขมันเนี่ยมันยังอ้วนอยู่ อ่ะยังไม่โคไทยบ้านนอกหายไปไหนเนี่ย
เอามาแม่ลุง
ถ้าบอกเรื่องเมียไทยบ้านนอกถอยตลอดเลยเมียหลาย
เสียงชัดเจนบ่พี่น้อง
จักมันเบาขึ้นบ่ถือ
พี่น้องพี่น้องสั่งซื้อครับพี่น้อง
ชิมกาแฟกันนะครับ เอฟ ซี ที่ครับผม
ก่อนดื่มมันต้องดมก่อนนะ
กาแฟ coffee นะครับของ ที พี
ก่อนดื่มต้องดมก่อน ต้องลิ้นแตะก่อนเพราะชงปั๊บกลิ่นมันต้องออกก่อนเมนบัวเปล่าบ่เคยกินกาแฟหรอกแต่ว่าพี่พ่นกินตลอดอยู่
ชัดเจนเนาะพี่น้องทีนี้เนาะ
เชี่ยกันนะครับอย่าลืม
เราจะเราจะมีท่าดมนะ
สั่งซื้อได้วันนี้นะครับผม เอฟ ซี
เซฟโซนกันแก่เขาเต็มที่ละ
เป็นแบบนี้นะพี่น้อง
อาไทยมันนอกอยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้วครับป้า
ๆไปไปไหนแล้วไม่รู้ครับ
พ่อออฟพ่อออฟเขามาเจ้าเขามา เขามาเขามาเลยเจ้าอะไรโอ้ย
ป้าลอง
ย่านย่านเมียมาเลยย่านไม่ได้ไปกันอะไร
ไป
กล้าเบาดิเปิ้ลได้
ไม่กล้าเบาเมียมา
เปิ้ลได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ส่งพร้อมกันจะเฝ้าเบิ้ลไร
มันเอาเอา
เอาป้าคือซิมของ
สองซองเลยปะ
อ่าซองหนึ่ง
ไปเอิดหลายคนนี่ไปใส่เบิร์ดหน่อย
เออถ้าซองหนึ่งย่านใส่น้ำไหลกันใส่สองซองไปเลย
เออ
เสื้อนะครับตามบุตรตามเบอร์โทรกันนะครับอะไร
เอากาแฟนี่เหรอ อ่า เมื่อยไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่
อดิศรนี่เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้เนี่ยหลังบ้านเป็นยังไงเนี่ย อดิศรเข้ามาด้วยแล้วกัน
ยังไม่ได้กินนะพี่น้องขนาดขนาดยังไม่ได้ดื่ม
เออคอฟฟี่พีพีกินนะครับพีเสื้อ
ส่วนมากจะเป็นผู้ชายนะที่กินกาแฟเนาะ
ใช่
เสือคุมกล้องเสือเข้ามา
มันหอม
เสือเสือคุมห้ากล้องเอา ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้ชิมทีหลังแล้วกันเดี๋ยวเข้ามาเลยไหม
มาฟ้า
ห้ากล้องนี่ไลฟ์สดหรือเปล่า ไลฟ์สดโอเค
อ่ากาแฟคอฟฟี่นะครับ
ก่อนจะกินกาแฟต้องดมก่อน
โกไลท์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 
ฮะ
บอสนาทีด้วย
เมียเมียเขาจะเกียมแล้ว
เดี๋ยวเราไปนะครับซื้อได้ครับกาแฟคอฟฟี่
กล้าที่ไหนถามหน่อยกล้าที่ไหนกล้าเปล่า
เครื่องมันเป็นแบบนั้น
ไม่ใจ ไม่ใจ
อารมณ์
ไม่ใจ
อ่าลุงว่าลุงชงเองเลยป้า เอาซ้อนซ้อนใส่ซ้อน ลุงก็ใส่น้ำหลายกับบาทอีกป้า ทุกสองซอง ลุงกินสองซองอ๋อ อันนี้ก็คือ
ก็ได้ครับ
อันนี้นะ
พี่น้องขอโทษ
ใคร
พี่น้องเครื่อง
ใครที่ชอบเข้มก็สองซองใครแบบชอบธรรมดาธรรมดาก็หนึ่งซอง นี่ เข้มข้นยังไง
มากเลยนะ
สองซองคุณแม่พอ
ใครกินก็ร้องว้าวอ่ะ
ถ้าใครสองซองแล้วใส่น้ำเยอะ
สองซองนี่
ซองหนึ่งใส่น้ำพอเจาะเด้อ
ซองหนึ่งใส่เจาะสองซองใส่หลาย
ซองหนึ่งใส่อเจาะนะสองซองก็เยอะหน่อย ก็ปานมกหัวกับมกหัว
ไม่ว่าคุณยายเนี่ย กาแฟมีน้ำตาลเปล่า
สามซอง
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมใส่หน่อยนึง
สามซองมันมีแต่สิใหม่ว่าจะพอพี่เรา
อันนี้นะครับพี่น้อง
ฮะ
หอมมากหอมกว่าแก้มเมียครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยคือยืนใกล้แท้
มาตอนไหนนี่น้อง
วันนี้นะวันนี้ใครจัดเมียให้เต็มที่เนี่ยวันนี้ข้าจัดพิเศษให้นะวันนี้
เขาต้องเขาต้องถามลุงก่อนแหละว่าเพลงไหนก่อนลุงเพลงไหนบอก
ลูกนี่คือสิเปิดแล้วว่านเหรอ
ลุงก่อนสุฟังดู
ว่าจัดเมียมาเป็น
อ๋ออันเนี้ยนะคนเนี้ย บอกบอกบอกคนเนี้ยมึงดู
รักเมียต้องส่งเสีย อย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องใส่ใจ ไม่มีใครใหญ่กว่า เออ เราให้ฟังแล้ว
ลุงมีคนใหญ่กว่านะ
ใครอ่ะ
ลูกไง
เออเชื่อดิเชื่อ
พิสูจน์พิสูจน์ใครจะพิสูจน์ไหมพี่นวัดทานกาแฟไหมครับ
เอาเลยค่ะมาเลย
เป็นยังไงอร่อยไหม
เดินเข้ามาครับ
มาครับใครกินเข้ามาเลยครับกินเข้ามาเลยครับ
ไปแม่ไปแม่ไปเลยรสชาติน่ะ
ได้เป็นไงได้เป็นไง
ทำจิ๊บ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 อยู่
เจ้าไอ้พ่อนางแน่เจ้ายักษ์มาพอแน่
ไง
ช่างพงบอกว่าสองซองไม่เท่าไหร่ขอกล่องหนึ่งไปเลย
อุ้ยการออกการออก
พระเจ้าดาว
การออกเรื่องการออกเฮ้ยการออก
กินเลยจังสีเลยกินเลยจังสีเลยพี่น้อง
มาตามมาตาม
มารับมา
จะเกิดกาแฟ
ตามตามตาม
กินซุปดิปั๊บเลยนะ
หัวหน้าตาหัวหน้า
เจ้า
ลิ้นนะดีเกินนะลิ้นนะค่อยตกใจค่อยจะกล้ากินไหมเนี่ยพี่ชัยจะทานกาแฟไหมพี่พี่ทานกาแฟไหม
เออวิชาทานกาแฟมา
เข้ามา
ช่างวงกินแล้วทำตาสวดตาดูแน่บัดนี้
มามามา
ไม่เลย
เอากี่ซองเอาซองเดียวหรือสองซองสองนะจะได้กลับบ้านไวๆสองดีกว่า
มันไม่เกี่ยวอะไรกับไม่ไปไปลุง
เฮ้ยบางอย่างมันพูดไม่ได้
ไม่ใช่
ไอ้พอมาต่อยกินได้หลายเนี่ย
โอ้ยลุงนี้กลับบ้านเร็วคือกันเนาะ
ค่ะไม่ออกสั่งเลยค่ะพี่ชายเจ็บคอ
เออเมา เอาไงเอา
เอาซองเนี่ย
ป้าป้าขอสั่งห้ากล่องนะคะ
ฮะ
ห้ากล่องทั้งนี้จ้า
เอาห้ากล่องนี้โอเคเลยค่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะนี่
ไม่อยากเอาหลายเจ็บคอว่าสั้น
พี่แอนทานกาแฟเปล่าพี่แอนทานมากาแฟ
เอาใครทานเข้ามาชิมใครทานเข้ามาชิม ดมก่อนดมก่อนแล้วค่อยชิม
สั่งนะคะห้ากล่องนะคะตอนนี้
ลุงจับมันร้อนเลยวันนี้ให้ยูทูบเบอร์วันนี้ให้ให้ยูทูบเบอร์ได้ทานกันทุกคนเพราะว่าจะได้เขาเรียกว่าเวลาขายเวลาอะไรเนี่ยก็จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงฮะ
ทางไกล
ไอ้พูดเอาดีได้พูดจริงกับใครกัน
บอกว่ากินกาแฟเราจะไปดำหน้ามาทำหน้าจะแล้วไป
ได้แล้ว
อีกว่าจะอีก
กระดำดำหน้าไม่ออกไปแล้วนั่นได้แล้วแล้วแล้ว
อันนั้น
ฮะ
คือตั้งหามา
กระลูกเดียวกับบังกล่องก็ได้
คือตั้งหามาหาคนดีข้างแล้วนี่มันดี
เจ้าเจ้าใจจังสันผมมีคนการ
เจ้าพี่เจ้า
นี่ก็เป็นอ่ะมาเด้อมาเด้อน้ำสิเบิดก่อนเด้อ
เอาลบสองครับ
เอาต้องใส่น้อยๆถ้าหนึ่งซองอย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะ
ด้านในขอชิม
พี่แอนก็ใส่สองซอง
โอ้พี่ ซองหนึ่งเลยนะมันจะเต็มแก้วอยู่แล้ว กาแฟป้าเห็นเขาชงกาแฟใส่นิดน้อยนะ
รสชาติหอม
ครับ
ใช้สะดวกยังไง
หอมมาก กินไหมกินดูกินดู
ไม่ได้เวอร์ครับ อันนี้ไม่เวอร์ครับจริงๆนะครับนะไม่ลองไม่รู้
มันละมุนได้ได้
นี่นี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ทานกาแฟนะครับ
ลงลงกล่องละสามร้อยยี่สิบบาทหนึ่งกล่องมี
ที่ได้สัมผัสนะครับกาแฟ ที พี Coffee นะครับ ของลุงพลป้าแตนนะครับ
ลุงครั้งแรกลุงชิมไปได้ไง
อ๋อ นั้น สินค้าทดลองอันนี้ของแท้
ของแท้ โอ้เป็นไง
ไม่มีความหวาน
ดมหน่อยดม
อันนี้สองซองนะครับจะเข้มข้น สองซองจะเข้มข้นมากนะครับ จะมีความ หอมนำนะครับ หวานน้อยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ เป็นคอกาแฟนะครับ เรื่องรสชาตินะครับ ก็เป็นกาแฟนะครับของไทยเราใช่ไหมพี่ ของไทยเรานะกาแฟนะ นะครับ ก็เป็น อันนี้จะเป็น หอมนะ เขาเรียกว่ากลิ่นเลยพี่
กาแฟกาแฟคั่ว มันจะหอมกลิ่นกาแฟคั่ว
ไม่
กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะเอาละตอนนี้หนุ่มๆนะคะ
นะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ได้ ชิมรสชาติของกาแฟหมดแล้วพี่นี่แหละอยู่กระโจ้พี่นี่อยู่กระโจ้
กล่องมีสิบซอง
อ่ะ
ซองมีสิบห้ากรัม ราคาสามร้อยยี่สิบบาท
น้ำได้ยัง
ต่อรองได้เท่านี้นะ
อายุ
คนท้องก็ทานได้ครับ
นี่เหรอ
นี่ครับ
คนท้องก็ทานได้
นี่ครับท้องมาแปดเดือนนะครับทานเลย
อายุ
อร่อยครับพี่พี่ เอฟ ซี นะชิมแล้วนะฮะอร่อยดีครับผม
ไม่กินกาแฟนะแต่มัน
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จะคลอดแล้วไปกินกาแฟเหรอ
วันนี้
แอดสั่งแล้วนะครับสามกล่องนะครับยังไม่ยังไม่ถึงบ้านนะครับ
ราคาพิเศษนะครับ วันนี้นะครับสามร้อยยี่สิบบาท
เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะครับกาแฟ ที พี Coffee ครับผม สั่งได้ในนามช่อง adisornfamily ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว